สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ TrueVisions NOW นำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตซอลหญิง ไทยลีกนะครับในฤดูกาลนี้ครับ วันนี้เกษมบัณฑิต FC ครับพบกับการท่าเรือไอมาเน่มศว สามชุกครับในส่วนของผู้บรรยายครับคุณสุรเดชมั่นวิมลและผมสรุตวิทยวินิตครับแย่งแชมป์กันเลยครับวันนี้ การเพลย์ออฟผ่านพ้นไปเรียบร้อยเอาแล้วครับมาดูกันว่า เกษมบัณฑิตหรือการท่าเรือครับในฤดูกาลนี้ช่วยครับพันวษาโดนแย่งกลับไปเอาครับท่าเรือได้ยกเร็วมาเลยจังหวะอาริยาแซ่เติน อาริยาซัดด้วยซ้ายครับบอลข้ามคานออกไป
มากนะครับสำหรับทางอาริยาในการ
เชื่อมกันแตะมาจังหวะนี้ไหลมาหมุนตัวยิงได้ไหมหาเหลี่ยมยังยิงไม่ได้สุชานาฏ มุมไม่มีครับสุชานาฏนี่ครับจังหวะยิงก็โดนบล็อกแล้วก็เข้าซอโอ้มีซ้ำนิดนึงด้วย หมายเลข15ที่เธอใส่ เนี่ยครับพันวษาโอ้โหยิงจะซ้ำอีกทีโดนเสียบไว้ก่อนครับดักไว้ได้ไม่ฟาวครับ โอ้โหเกือบนำครับเกษมบัณฑิตได้ช่วยไว้ได้แล้วดูการสวนมาจังหวะนี้บอลยาวนะครับ พลิกมาได้ยิงเลยโอ้โหปัดทิ้งออกไปได้ครับว่าดูยิงของธนัญญกรกัญญาครับ
ตอนนี้ อันตรายทุกคนนะครับ บอลจากพันวษาครับ
คืนย้อนมาธนัญญกรอีกที1-0เลยโอ้โหคนเดิมธนัญญกรคราวนี้ยิงผ่านอาทิตย์ธนาธรเข้าไปครับ ว่าเกษมบัณฑิตขึ้นนำ
ซ้ายลูกนี้นี่เฉียบคมมากๆครับ หมดสิทธิ์แล้วครับสำหรับทางอาทิตย์ธนาธร โอ้ยิงดีจริงๆครับจากลูกเตะมุม แล้วครับเกษมบัณฑิตใช้เวลาประมาณ8นาทีครับซีซั่นนี้ครับโอ้โหยิงเฉียบคมจริงๆครับ จากจังหวะเตะมุมของอนันดานะครับที่ไหลมาแล้วซ้ายนี่โอ้โหบอล
พุ่งทิศทางดีไม่โด่งด้วยอ้าวโดนแย่งมาได้อ้าวจังหวะนี้สวนเหมือนกันจังหวะยิงลูกนี้เข้าซองครับมา โอกาสมีเหมือนกันครับ
ได้ครับ
จังหวะเดียวเล่นเร็วครับดูครับพลิกลูกนี้ยิงโอ้โหอาริยายังติดอยู่นะครับ ว่ายังไม่ได้ครับท่าเรือแต่ได้เตะมุมแทน
นะครับจังหวะพลิกหนีนี่สวยมากแต่ว่า ยังตามมาได้อาริยานะครับกับทางสุชานาฏอยู่ในกรอบ
สุภาพิษเล่นสุดอาริยาคืนมาโอ้สวยครับโอ้โห มาเซฟได้ครับวรรณภาเหลือเชื่อ
แตะคืนกลับให้แล้วนำทิพย์ยิง นี่
โยนมาลูกนี้สุภาพิษ ชิงคืนไหมไม่คืนหมุนหาช่องยิงเข้าไปเลยครับน้ำทิพย์โอ้โห1-1ครับน้ำทิพย์นินปันกัน
22 วินาทีสุดท้ายครับการท่าเรือตามตีเสมอได้แล้วครับพลิกหนี เพชรดาวนะครับที่ตามประกบอยู่แต่ก็เอาไม่อยู่แล้วครับจังหวะนี้ หมุนหาจังหวะจบตรงนี้ครับ หมดสิทธิ์แล้วครับ วรรณภาที่ช่วยมาทั้งเกม
เกษมบัณฑิตหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับโอ้โหประตูตีเสมอสำคัญมากในช่วงท้ายแบบนี้ครับ เจนิสตาตามบล็อกอยู่ครับได้โอกาสซัดลูกนี้มาตรงตัวครับนำทิพย์ เจนิสตาเอาเปิดติดเอง จะได้สวนขึ้นมาบ้าง ให้มาลูกนี้โอ้โหกระโดดชาร์จแล้วเคาะบัตรนำเลยครับโอ้โห ท่าเรือขึ้นนำครับพลิกสถานการณ์ครับโอ้โหจากต้องชมเลยนะเนี่ยตั้งแต่ธัญลักษณ์แล้วก็อาริยาครับ
โอ้โหเหมือนทางฝั่งของเจนิสตาเนี่ยจะปล่อยให้กับ วรรณภาเล่นนะครับ เล่นเนี่ยพยายามจะบังให้เล่นนี่ครับธัญลักษณ์ถึงก่อนแล้วก็ ยิงไปติดวรรณภาแล้วนะครับแล้วก็ยังไวพอครับที่จะส่งต่อบอลลูกนี้ไปหน้าประตูซึ่งอาริยาโล่งๆเลยครับโอ้โหท่าเรือพลิกนำแล้วครับ
13 นาทีกว่า ครับบอลมาเก็บลงได้ด้วยแต่เดี๋ยวต้องดูว่าความมั่นใจปลื้มใจให้มาลูกนี้เบิ้ลปลื้มใจ 3-1 เลยโอ้โห ธัญลักษณ์อีกแล้วครับที่ชิ่งกลับไปให้ปลื้มใจครับโอ้2ประตูจากแอสซิสต์ของเธอครับตอนนี้ท่าเรือ3เลยครับ
สามชุก connection วันนี้นี่สุดๆจริงๆครับ2 assist ของทางธัญลักษณ์ครับ โอ้โห โค้ชโอยิ้มได้มากนะครับเพราะว่าดาวรุ่งหลายคนนี่น่าจับตามองมากครับจากทัวร์นาเมนต์นี้ โอ้จังหวะชิ่งกันง่ายๆเลยครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ฝั่งเกษมบัณฑิตก็กำลัง อยู่ในช่วงที่เหมือนกับสมาธิหลุดไปแล้วครับหลังจากโดนนำ
โอ้เกษมบัณฑิตอยู่ไม่ได้ครับ วนาพรยกหลอกสวยวนาพรคืนมาหมุนตัวมาไม่ยิงบัณฑิตทีเอาไล่มา 2-3 เอาเกษมบัณฑิตมาเหมือนกันครับ โอ้โหยิงไล่มาแล้วครับ
โอ้โหแล้วก็
น้ำตาแทบไหลธนันกุล
<laughs> ตดันกุลครับโอ้เวลาก็เหลือเฟือเลยนะครับให้เกมนี้มันพลิกได้หมดครับ หลังจากโดน2ประตูรวดครับทางเกษมบัณฑิตมาครับยิงลูกนี้ หมดสิทธิ์แล้วครับสำหรับทางหนึ่งฤทัย เกมรับก็พลาดไปด้วยนะ
ณัฐวดีเล่นสูตรมาเล่นกับทางด้านของศศิการครับยิงติดบล็อกศศิการไปปั๊มมาเอาณัฐวดีชนเสาโอ้โหไม่ได้เกษมบัณฑิต แม่ยัง 2-3 อยู่ครับ
โอ้โหบอลคุกคิกแล้วมาเข้าทางแย่งกันไปแย่งมาบอลไหลมาซ้ายตรงนี้นี่โอ้โหจนเสาเต็มๆครับ เอาโดนบี้อีกแล้ว
โอ้โหดึงแบบนี้ผู้สินบอกเล่นไปยิงเข้าเลยครับโอ้โห นี่ครับคือให้ได้เปรียบนะครับผู้สินบอกให้เล่นไปแล้วเธอก็คมจริงๆนะครับ โอ้โห 4-2 เลยครับ
เสียบอลครับแล้วพยายามดึงแล้วครับณัฐวดี จริงๆสุชานาถนี่ก็จะหยุดแล้วนะครับ หยุดเหมือนหลอกไปเลยในตัว เอาทำเอาวรรณภาเองก็ขาตายไปเลยครับนี่ครับเนี่ยวรรณภาเหมือนเสียสมาธิไปด้วยนะ ต้องเน้นเลยครับอ้าวจ่ายเสียอย่างนี้ยิงไกลบอลไหลเข้าประตูครับโอ้โห ลูก4กับลูก5ของทางเกษมบัณฑิตที่เสียนี่พลาดเองทั้งนั้นเลยครับ โอ้เซตบอลกันอยู่ดีๆครับโอ้เปิดไปเสียเองครับ
เครือยาเนี่ยเธอเป็นคนที่มีทักษะฟุตซอลดีมากเลย ดูยิงก็รู้เนี่ย
ธนัญญากรนะครับที่เปิดเกมไปเสียบอลครับ
โอ้ถ่าย โอ้ห่างเลยครับมาอีกแล้วก็ยิงสวนเลยลูกนี้น้ำหนักยังไง
โอ้
เข้าอีกครับ
โห
คือยิงเป็นเข้าอ่ะท่าเรือตอนนี้เนี่ยครับคือเล่นด้วยความอดทน โอ้โหแล้วสุดท้ายครับทุกอย่างก็เป็นผลเลยครับ
ที่นายเป็นคน บรรจง ยิงด้วยขวาลูกนี้
มีรอยยิ้มจากสุภาพิษแล้ว โอ้โหดูครับวันนี้เกษมบัณฑิตโดนท่าเรือเนี่ยอนันดา ยิงอ้าวได้ครับโอ้โหบอลเปลี่ยนทางโดยศศิการครับไล่มาเป็น3-6
เดี๋ยวดูว่าบอล มุมนี้ไม่เห็นครับ
อาจจะโอนโกหรือเปล่าลูกนี้โดนเกี่ยวได้สวน ยิงสวนเลยอย่าบอกว่าเข้านะก็ชนเสาโอ้โห คือถ้ายิงสวน3ครั้งเข้า3ครั้งนี่ก็สุดยอดนะครับจิ้มโดนดักหมุนตัวยิงอย่าบอกว่า ชนเสาอีกแล้วโอ้โห
โอ้โห
สองเสาติดเลยครับทางด้านของ ทางเรืออีกทีเอา เสาไหม ไม่เสาครับคราวนี้เข้าเลยจบครับ 7-3 ครับจบเลย
โอ้โหแล้วก็ เป็นแฮตทริกจนได้ครับ มีให้ลองหลายรอบเหลือเกินครับอาริยา ไปโดนดักครับโอ้โหทาง ธนพรครับ จบเกมครับโอ้โหการท่าเรือ ไอมาเน่มศว สามชุกครับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับกับการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ ก็เอาชนะเกษมบัณฑิตไปได้7-3แชมป์เป็นการท่าเรือไอมาเน่มศว สามชุกครับ แชมป์2สมัยครับป้องกันแชมป์ได้สำเร็จในปีนี้ ก็ได้ติดตามการแข่งขันและก็บรรยากาศการแข่งขันในรายการนี้มากันตั้งแต่นัดแรกจนถึงนัดสุดท้ายครับ ได้เห็นการแข่งขันที่เข้มข้นและก็ฝีเท้าของนักฟุตซอลหญิงของบ้านเรา ลุยกันต่อนะครับ โดยเฉพาะในปีนี้กับ2รายการทั้ง ชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์และก็ซีเกมส์ที่บ้านเรานะครับ